สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมนังกัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทัง สาธุสักเกกาเมจารูเปกิริสิขารตาเตจันตาลิเกวิมาเน ตีเปรัตเตจกาเมตลุวัตนากะเนเกอวัตุมิเกเต ปุมมาเทียนตุเตวาจลกลวิสเมยัคขกันตปนาคา ติสันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนังสาตโวเมทุนันตุ ตัมมสวนกาโลอายัมปทันตาตัมมังปากตาปากข้าวปากตาสมุทรปากปรุจี ตุกตุกปากตุกปากปางวันนี้เชิญมารวมพระเทศประชาติมาประชุมเพื่อจะปฏิมากรรมรูปของตัว ตลอดถึงมวลสารได้เตรียมมาพร้อมแล้วพร้อมทั้งลูกหลานทีนี้ตอนนี้ตั้งสี่สิบ ตั้งห้าสิบคนเนาะ มารวมทำตรวจวันกาก็เชิญตรวจ
นมัสการพระคุณเจ้า นมัสการ ขอบใจลูกหลานทุกคนลูกที่มารวมมา ได้ลูกหลานกูกล้ามาแก่ๆตรงนี้ดิพวกเรา
คีรีวงศ์ครับ
ลูกหลานที่นี่ลูกหลาน มึงมันมาจากกูมึง มันมาจากกูมึง
จ้างมาทีเก็บมวนหน่อยมาจากลงมาจากมวนมาดิ
เออมันมาจากมึง
มาที่เดี๋ยวเด็ก
มันมาจาก เออต้องบอก
เก็บมวนไปแล้วเก็บมวนไปแล้ว
เออเป็นทุกเป็นทุกลูก หน้าหลงหน้าเราต้องบอกเจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวใจมึงเลยจ้ะละไอ้กูเล่นก่อนอยู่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 กันล่างก่อน มาแล้วอยู่อยู่ก่อนอยู่ก่อน ก็ทำให้มึงไม่ต้องกลัวอยู่ไอ้หนึ่งก่อนอยู่ไอ้หนึ่งคุยคุยปรึกษาเรื่องงานเนี้ย จัตตารุธรรมาวัฏตันติอายุวโนทุกขังบาลังเออ ก็นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปพระคุณเจ้าก็นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปแล้วก็ ลงบาจารย์ตานาตายสัญญานึกว่าไม่มาเดี๋ยวแล้ว
โอ้มาแล้วมา
พุทธาก่อนก่อน เออรูปมึงกันได้อยู่แล้ว มึงอยู่ไอ้หนึ่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวคุยพุทธาการพุทธาการก่อน อ่า มึงเขียนชื่อว่าทุกคนหรอกเมื่อที่มารวม เออ ตามจริงลูกใจร่างที่นี่ แต่ว่าเนื่องจากร่างก็อุทิศร่างไว้แล้วเป็นร่างป้านของเทพเทวดาตลอดกันนี้ทำงานใหญ่ มึงเขียนชื่อไว้กันนะมาเออกันหรอกเออเขียนชื่อไอ้โม่ที่มารวมเอาก้นข้องหมายกู ทุกคนเขียนไว้โม่ไม่ขึ้นอยากเขียน การนี้ก็ช่วยเหลือตัวนะลูกช่วยเหลือปูนี่ จำเอาไว้ คือกูนี่จำเอาไว้ เอวกาเขียนชื่อไว้ใช่ในกูไว้ในนี้ใจเขียนกับดาตลก ตัวทำเป็นช่องจุดจุดตัวลงไป แล้วจุดใส่ในต้านกูที่โบที่มารวมซึ่งโบไม่มาแต่คว้ากล้องมาได้ ได้โบไม่ได้พามาโบไม่ได้ขึ้นมามึงอยากเขียนลงไปนะ ปลอมโบที่มาเนี่ยลูก ตัวใจรางวัล ให้รางวัล ให้รางวัล แต่ถ้าไงโบที่ไม่ช่วยได้มันบนกูได้แต่ว่าหลังที่กูรับมั่งไม่รับก็ได้ไม่รับก็ได้ มันบนบ้านชั้นกาวอยู่ประจำ เวลางานกูมันไม่มาช่วย เอาทั้งกูแหล่เห็นอยู่ คราวนี้โบที่เสียสละลูกหน้าลูกหลานของตัวนั้น ติดติงเสียสละเวลาแต่ลูกหลานที่มาต่างนอกก็ดีที่พระคุณเจ้าพามาก็ดีลูก ในนามของผู้เจ้าอินทเรศนั่นลูกก็ขอบใจก็ขอบคุณทุกรูปทุกนามที่มารวมลูกหน้าที่เสียสละเวลามา ลูกหลานของตัวก็เหมือนกันที่เสียสละมานะลูก เรามาทำครั้งนี้ลูกต่อเรียวไว้ทุกไรตักปูนคนจรคนจรคนจรอธิษฐานจิตแล้ววายกูแผ่นดินตรงนี้ จงชุดลูกจงชุด ประเทศเราแล้วลูกเรานี่รองอันดับสองของประเทศการนี้เป็นสมบัติไว้ใกล้ลูกกาวายพุทธุเจิบตอดลูกล้านเล่นโล้นต่อไปวันบ่ายปากหน้า ทีนี้ก็ ช่วยกันหนักจ้าลูก ช่วยหนักจ้าเป็นสมบัติของทู สมบัติของชาติสมบัติแผ่นดิน ที่ทำไว้ลูกไม่ใช่ไม่ได้เคยนี้ที่พระคุณเจ้ามุ่งปักบัวมาก็ไม่ได้สักคน ชู้ที่มาช่วยก็ไม่ได้เป็นต้นตัวแต่ทำไว้ต้นร่วม ทำไว้ต้นร่วม การนี้ถ้าท่านที่วายรับแขกบ้านแขกเมืองที่มา ได้หนังปัก ได้มาปักบนไรมาเคยมานอนมาเลยก็มารับมานอนตรงนี้เป็นตีตอนรับเราเป็นตี รับลูกหล้านตรงนี้มันบายนั้นตรงนี้ก็วายรับรับวายรับลูกหล้าน การนี้ส่วนที่ซอกลูกตรงนู้น ตรงนู้นเราก็มีไปตัวหนังสือนั้นลูกลูกหล้านบ่ได้ใต้รูปใต้ไรมันพอได้ตรงนั้นนะลูก การนี้ส่วนที่จ้ามันส่วนตรงนู้นลูกเตวาย เตรูปปูตรงนู้นลูกเตเตเต เอาเอาปลามาตั้งแหลกเดียวแล้วนะทุกแล้ว ป้าปลามาทักรูปกันนะ
ป้าปลามาดูกัน
เออก็ว่านี่นะรูปนั้นนะ
ก็ เอาไว้เนี้ย
อ๋อ ก็คุณแบบคุณเจ้า เออปลอเราจุ้งจุดกันเนอที่นี่กันนี่นู่นปลาตาจุ้งว่ายอดปลาตาได้ทั้งหมดกันนี่ถ้าไม่มีปลานั้น ไม่ได้ ไม่ได้ต้องมีปลาจ้งแต่ต้องมีปลาจ้งนั่นคือคือมามาทำ แต่ว่าต้องมีพระพุทธเจ้า เป็นเป็นพระพุทธรูปเป็นตัวแทน ว่าตรงนี้ แต่ไอ้ตัวที่ตามตรงนู้นลูกที่ จู้ต่อเดียวลูกช่วยทำความสะอาดตรงนั้นลูกกวดไร่ต่อตรงนั้นนะลูกต้นไม้ตรงต้นนั้นเป็นถือว่างามนับจากนี้ไป อย่าไปปาดป้าอย่าไปปาดเขาอะไรตรงตอนนั้นลูกต้นไม้นะลูก นะนี่ใบร่างนะ นั่นแกว่าเปือนบนนี้ทั้งหมดลูกตอนนั้นแกว่าเปือน แล้วปู่เจ้าก็ทิ้งที่อยู่ตรงนั้นเลยลูก ตอนนี้เอากวดไร่อันทูช่วยเก็บออกให้หมดตรงนั้นมาไว้ตาปะดิตาปะดิกวดคนมาก็ได้ชวนเก็บเอาไว้หมด แต่การนี้กากายะหมุนค่อยไร่การนั้นรู้ๆกันอยู่แล้ว อันลูกกันนี้เป็นสมบัติของทูลูกสมบัติของทูแขกบ้านแขกเมืองมากันได้มาไหว้กราบไหว้บูชา แล้วการนี้ครับที่สำคัญก็คือเป็นท่านบ้านท่านเมืองตานในนำข้องไล่มากันได้กว้างเอาไว้ รักษาบ้านรักษาเมืองลูก อ่าแล้วก็วันดีคืนนี้ลูกทุกใจจับปันหลังที่แพร่รัศมีคือเป็นแสงบนยอดเขาเนี่ยลูกเป็นแสงลงไปแต่ของเราตีนเขาวันเลยหลังที่เมนแต่ถ้าทางนอกมองนอกก็ลูกเห็นบนยอดเขาจะมีแสงเป็นดวงอยู่อย่าอยากรู้ว่านั่นลูกคือเราแพ้จัดปัญหาที่ที่ว่าเป็นท่านแต่ท่านที่รักติด ตอนนี้ต้านนะลูกตอนนี้มันตู้โมตีต่ำต่ำน้ำตีต่ำล่ากะต่ำไปไม้นะลูก ไอ้ตาปานูมัน อะไรลูกมันที่มึงว่าตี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 ปืนตีปืนเท็จในการนี้ครับเวนเอาไว้ แต่ว่าคนตีปืนนั้นขุดลุ่มก่อนลูกขุดลุ่มลงไป ได้ได้ประมาณชูบางไม้นั่น
อ๋อมีมีพระมีอะไรหลายอย่าง
มีนะเอามีตามีตอนนี้ปานี้ตาเลือต่างมดนะต่างมดมารวมตรงนี้ ตึงมวลท่านทั้งหมดที่จะรวมมาลูกก้องที่ตำล่าตัวมารวมตรงนี้หมดตอนนี้ลูก แล้วตานก็อาราตานีมนชุ่มโพได้ทักคิดตานได้ชุ่มโพดมวลท่านก่อน
ได้ได้
ต่างหมดชุ่มโพดมวลท่านก่อนตันอีเจ้านี่ยาวตามใจแต่ว่า ตึงเตจำกันว่าเพื่อนลูกที่มาที่เนียน เกิดเจ้ามากี่รูป
แปดแปด
อ่าแปดรูปการแสดงว่าลูกหลานที่มาในวันนี้นะลูกมารวมโตตำตำรูปตัวนี้ ได้โตอายุไปคนแปดปี ถ้าเหมือนว่ามึงมีอายุวันลูกเจ็ดสิบปี ตึงมาทำรวมทำเนียนโตไปได้แปดปีแต่ถ้าว่าปลาจ้องมาเต่าจำนวนปลาจ้อง ถ้าปลาจ้องมาสามปีก็ได้ ได้โตสามปีแต่ปลาจ้องมาองค์เดียวก็ได้โตปีเดียว แต่นี่ปลาจ้องมาตั้งแปดแปดก็ได้โตตั้งพระคุณเจ้าด้วย ตั้งลูกหลานทุกคนโจพอที่มาวันนี้นะ ลงท่านวันนี้ ได้โตอายุได้คนแปดปีแล้ว ท่านมันหล่อขึ้นมากาเอาท่าน แต้นเดี๋ยวว่าตู้ตั้มเป็นกลวงกลวงที่ท่านตู้ตู้ วันก้อนรู้ทำวันก้อนก็ขึ้นมาแม่ไม้ลงไปท่านนั้น เอาแม่เดียว เออถึงกาผมมันให้มันหล่อมากาตู้ประกอบท่านในมันมันมัน มันนั่นอะไรกันนี่มันชุ่มไม่ต้องหาดินหมากมาต้มมันหลกหลอกโอ่งมันหล่ออยู่มา โอ่งมันหล่อเตรียมเตรียมนั้น กานีต้านนะลูกแบ่งออกเป็นจ้องจ้วนจันแรก ตั้งพระพุทธรูปจันที่จ้องกันตั้งรูป องค์ปู่เจ้า องค์ปู่เจ้ากันนี้ก็ องค์พระพุทธรูปแล้วตั้งปากว่ามือหน้าปากว่าปากว่าแบบนี้ปากว่านี่อันนี้ตรงนี้รูปตัว ตึงต้านที่รองที่รูปทำเป็นมึงทำต้านมากี่จันนะมึงลูก
ไปจูครับแบบนี้ดิ
ตั้งมาหน้าตาตูเรียงว่าจุ้งอยู่ล่าง รูปตัวอยู่หน้านะลูกรูปตัวใหญ่ว่าพระพุทธรูปทีนี้มันบังรูปจะได้ ก่อนการมึงเยียงเรียงเรียงตามข้าง ตาปากว่านจุ้งแล้วก็มาตั้มแล้วก็มาตรงนี้ลูกตามมาเนี้ยหยดหลันลงมา ถ้าว่า รูปรูปตัวอยู่หน้านั้นพระพุทธรูป อยู่ล่างนั้น รูปตัวง่ายว่าจุ้งว่ากันนี่บังพระพุทธรูปไม่ได้ บังไม่ได้ บังไม่ได้ มันมันไม่ได้หรอกมันไม่ได้โอ้ทุกมันมีถูกหลาบเลยแต่ตั้งยันไม่ได้บ้านเมือง มัน รวดเครื่องกลับมาไม่ขึ้น ไอ้ของเราเนี่ยลูก คีรีวงศ์นั้นพระคุณเจ้าสมบูรณ์ตั้งแต่โบราณต้มครับตั้งแต่โบราณมา เดี๋ยวหลักเดี๋ยวเดี๋ยวไรกันไอ้ไรตั้งวัดกาดีลูก ไม่เคยมีลูกตั้งแต่โบราณมานั้นมีน้อยมาที่สุด อ่ะจุดเดียว
ถึงสารอาหารนาทางทิศไหน
อ่าตั้งตรงนู้นตาตอนเลี้ยวตีว่าอันหน้าไปนู่นนะ อันหน้าไปทางทิศตะวันออก
อันอันลังเขาห้าต้นไม้
อันล่างหน้าต้นไม้แต่ต้นไม้เนี่ยลูกบอกว่าทุกคนไม่ปาดได้ไรนะปาดอีปาดเสื้อปาดป้าปาดป้าหนุ่งป้าทำใจละอย่าปาดตอนนั้นนะก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ลูก อ่าที่ป้านมาไม่ปลื้อแต่ต่อไปลูกปาได้ตอนแรกก็ตึง
ผมผ้าเนี่ย ผมผ้า ผมผ้าผมผ้าเนี่ย
เออ ได้
ผมผ้า
ตึงทีนี้ก็ <coughs> เออป้าอะไรอุ้มก็ได้อุ้มไหว
ผมไหว
เออป้าข้าวป้าอะไรอุ้มไหวซึ่งกันนี้จู้ช่วยเก็บกวดลงก็ต่อไอ้ได้ต่อไรนะตรงนั้นออกใจมัดแหละก็ไปไหวลูกไปไหวแล้วก็ไปตั้งมาดูมาดูหรือว่าตั้งให้ปลานุ่งกลางตรงนู้น ตรงนี้ลูกมันเป็นจ้ามจ้วนมันเนี่ยหน้าตรงนี้จ้วนลูกตีรับแขกบานแขกเมืองตู้ป่าคนนอกของหน้ามากกับหนังปักตรงนี้ได้ ตรงนี้ช่วยแต่เรื่องกันนี้ไว้ปักให้ลูกหลานมันขึ้นมาเนื่อยๆดูมันไม่ได้มาปักมันบายตรงนี้ ซึ่งตรงนู้นมันได้ใต้รูปได้เลยตรงนู้น มันได้ใต้รูปได้
เยอะ
ต่ำชัดก่อนลูก แล้วบ่งจ้วงต้มปูดปลอมไปกันเลย บ่งจ้วงต้มปูดปลอมไปกันเลย เออต่างบ่งจ้วงแทนบ่งจ้วงต้มปูดตามที่มี แต่มึงเตรียมอ่ะ เออตามที่เตรียม วันนี้วันไร วันการหลงต้าน วันนี้วันการนะ
ข้างเนี่ย
อ่าวันการลูกวันการได้วันนี้ วันการตอนเช้าวันพุธ วันนัด เอ่อ ลงล็อกตัวไหนลง
วันวันที่หกวันที่ไหน วันไหน
วันจันทร์ จันทร์ จันทร์ จันทร์
วันจันทร์วันจันทร์ วันของตัวนั้นต่อลง
เออ หลังตีก็จงท่านนะเลยหลังตีก็ ไม่ใจนี่แต่เรื่องแต่หลังตีไม่ถึงนะ ไม่ถึงแหละเพราะว่า พระสยามเทวาธิราชนั้นท่าน ลงมาด้วย มา สร้าง สถานที่เจริญให้กายพระคุณเจ้าและถูกรูปถูกนาม แล้วลูกหลานของปู่เจ้าที่นี้กลับไปทำมาหากินของเจริญรุ่งเรืองให้ตามความปรารถนา จัตตารุธรรมวัฏันติอายุคนโดสุขัง พลัง
อันนั้นอันนั้นไม่ต้องอันนั้นไม่ต้องยกไปไม่ต้อง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาหังเตสังฆมัญจะสังฆัญจา จเรนะนามามิหังนามกาลานุภาเวนะตวาสัพเพอุปัฏเวอเนกาอันตรายามิวินาสันตุเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุเว
ต่ำต่ำต่ำวันเก้านี้
ห้าเดี๋ยวมั้งเอาวะนี่ ห้าเรียบแล้วมั้ง
นะ
แล้ววางมัน เนี่ยไปนู่น
สิบโลเหยาหน้าแรงจุบยักษ์เอาโลโป โลก็จังกันยังไง
มาบอกคนตีได้เด็ดแล้วตอนเขาจุบดี
ก้องจังเลยมันจู ก้องเลยมันจูจังเลย
คุณไม่มีเนี่ย
ใช่ไปกันนะใช่ต้านปลา
เอามาเอามา
เล็กน้ำปี
อ๋อถ้าจะเอากูเจ้าเลย
ใช่เอากูเจ้า
ใช่เอากูเจ้า
ตั้งกันนี่ใช่เอาใช่เอา
ใส่เอากูเจ้านั่นนั่นนั่นใส่เอากูเจ้าไปเลยใส่เลย ไหนเลยเกี้ยว
ลูกเกี้ยว
เกี้ยว
ในกูก็ได้
ผมเบรก
วันจุ
ให้นี่มาจากน้องค่ายข้าว เอาจากน้องค่าย
จากน้องค่ายลงมาตายขึ้น
อาจารย์ซื้อมา
อันนี้บัตรไฟนะกูเจ้าแต่เดี๋ยว
เอากรอบวันมา
เอ้เอ้ไอ้บารมีที่ตัดนี่มี
ใส่
อันนี้เดี๋ยวใส่กรอบไปเลย
ปันปีอยู่เอาทำไมไปเลย
เรียกรอมันอยู่ด้านหน้า
อีหลายปูนปิด
ไม่ไม่การคนหลายปูนเลยเราเอามาใช้เดียวนี่
ปิด
ปิดตั้ง
อ๋อลายลายพร้อมทีเดียวอาจารย์
ได้ไหมขึ้นมาหนัก ไหวเอาไว้นี่ใช่
ลืมวันลืม ปูนมันจะบางเดี๋ยวมันจะพอ พ่อเลยพ่อเลย อ๋อนี่ขับขับอันนี้อันนี้ อันนี้มาจากเต้าแบบลาเราวันฟังไหนนิดไม่ปลือ
นี่ว่าจานนี้ก็
ใจกลัวต้องปิดปูน ได้จื้อมวนใจกลัว ก็รีโปมีไหม มึงก็ปิดปูนปาน
โอ้โคตรนุ่งยังเหรอ